อ่ะกลับมากันต่อนะคะช่วง comment หน้าเมาส์นะคะยังว่างอยู่นะคะ 0900899995 พรุ่งนี้จะไปตรวจโควิดเหรอคะ
ครับ
อ๋อ
<laughs> ได้อะไปตรวจพรุ่งนี้แต่ไปดูคิวก็ขอเคสนี้เขารับแค่50คนต่อวันเอง
เหรอ อ๋อเหรอก็ไปวัดพระศรีสิเนี่ยไปตอนนี้เลยเนี่ยหลังจากเนี้ย
ไม่ไปโอ้เยอะ ไม่ทันแล้วจ้าเขาไปตั้งแต่ตี 4ตี 5กันแล้วจ้า
วีนอาละวาด
ทำไมอ่ะ
วีนอาละวาดหน้าวัดเลย
เจ้าวัดก็ได้เอากระบองมาทุบอะไรที
ไม่ถึงเจ้าอาวาสหรอกรปภ
ใครอ่ะ เอามาทุบแทน
เปล่าปล่อยหมามากัดมึงอ่ะต่อค่ะ
เราไปดูคอมเมนต์หน้าเมาดีกว่านะฮะน้ำมิสแกรนด์ฟาดสามตอนโพสต์อย่างมั่นตอนขอโทษอย่างหมาใช่ไหมเมื่อวานที่เราพูดกันเนี่ย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราก็พูดกันกับตอนคุณณวัฒน์ด้วยนะฮะคุณโพนี่บอกว่าน้ำเนี่ยสุดยอดเลยถ้ามีลูกน้องแบบนี้รักตายเลยนางเนี่ยยอมเอาตัวเข้าแลกสุดจริงถึงจะแรงไปบ้างแต่นี่สิ
ค่ะ
คนจริงยกให้นางเลย
เออ ใช่ค่ะ
คุณส้มนะครับสีทองบอกว่า
<laughs> เลิศ
อะไรคุณแม่
ชื่อส้มสีทองไงเออ
คุณส้มสีทอง
ค่ะ
ไม่มีดอกข้างหน้านะฮะเดี๋ยวเป็นละคร
ไม่มีค่ะใช่ค่ะ
เดี๋ยวเป็นเรยานะฮะแต่นี่คุณส้มสีทองนะฮะบอกว่าขอให้คุณณวัฒน์หายเร็วๆนะคะไม่ใช่
ใช่ค่ะ
FC คุณณวัฒน์แต่สถานการณ์แบบนี้ต้องให้กำลังใจกันและกันค่ะ
ค่ะ
คุณนัทจิตอาสาเม้นมาแบบนี้เลยคุณแม่
ว่า
บอกว่าอยากดูตอนต่อไปอยากรู้ว่าคุณณวัฒน์จะจัดการเรื่องนี้ยังไง
ค่ะ
อยากให้พวกอยากให้แบบว่าพวกดาราอะไรเหล่านี้เนี่ยนะฮะที่มันโด่งดังทั้งที่จริงแล้วเนี่ยมันก็แค่มนุษย์เดินดินคนหนึ่งกินข้าวคนหนึ่งเหมือนเราแหละ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
อยากรู้ว่าตอนต่อไปจะเป็นยังไงไง
อ๋อพี่วัดบอกมาแล้ว
เล่าได้ไหม
เล่าได้
อ่ะเล่า
บอกว่าถ้าเจอโอมเนี่ยจะเอาชามข้าวหมาตี
โอ้ย เราก็ลุ้นไปเถอะ
<laughs> ถ้าเจอโอมเนี่ยแกจะเอาชามข้าวหมาตีปาก
ตีปากเลยใช่ไหม
เออ <laughs> เออ
ผมจะสู้ สู้
เออเหรอ
งับช้างเข้าหมาเลย
เออเอาเป็นหมา
งับเลย
<laughs> ไม่ว่าโอมบังคับข้าวหมาไม่ได้หรอก
ทำไมฮะ
ไม่ว่าเป็นจานร่อนดีกว่าไหม
แล้วก็เดี๋ยว
เออ
อย่างเงี้ยนะ พิทบู
เฮ้ยพุดเดิ้ลยังทำได้เลยเออ
อ๋อเหรอ หมูสาวยกตัวเองให้เป็นพิทบูแล้วยังให้เราไปเป็นพุดเดิ้ลอีก
เออ ค่ะ
นะฮะอ้าวคุณนะฮะเรียวเมียลนะฮะบอกว่าพี่เต๋าแอบทำลายกลุ่มหลุดสักทีหน่อยสิสองหน้าสามหน้าก็ได้
กูก็อยากทำมาแหละเออมันมีพระเอกมันมีพระเอกด้วยนะ
เหรอ
มีพระเอกมีดาราดังบ้างไม่ดังบ้างบางคนเขาก็ไม่แสดงความคิดเห็นนะคะ
ครับ
อย่างน้องคนหนึ่งเนี่ยเขานิสัยดีเขาก็ไม่แสดงความคิดเห็นอย่างบางคนเนี่ยอู้อีห่าทำเป็นไม่แสดงความคิดเห็นแต่อ่านจากไลน์กลุ่มแล้วเอาไปด่าเขาเออนะคะ
นี่นะครับคุณจีก้าจีก้านะครับกาก้ากาก้าบอกว่าช่องนี้ลดนะรู้จริงปลอใครก็ได้บอกบุญทีดาวคือใครใบ้ใบ้หน่อยจ้า
ดาวก็คือเป็นเพลงของคุณมาช่าค่ะ
อัลบั้มถามดาวเหรอ
อัลบั้มถามดาวชื่อเพลงเหนื่อยไหมดาว
เหนื่อยไหมดาว
แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะฟังทันสมัยหน่อยก็จะเป็นของน้องว่านธนกฤษดาวอังคาร
เพลงอะไรฮะ ดาวอังคาร
นะคะแต่ถ้าเกิดคุณอยากจะทันสมัยยิ่งกว่านั้นนะคะ ก็ให้ไปที่นาซานะคะเพราะเอาไปดาวอังคารแล้ว
ไปทำไมฮะ ไปดาวเลยนะฮะไปอยู่ที่องค์กรนาซาเสีย
นะคะ ถูกต้องค่ะ
ครับคุณธีรวัฒน์นะฮะพัฒนพงศ์บอกว่าดีเจท่านหนึ่งบอกว่า
นะคะ
อ่านได้เนาะบอกว่า
อ่านได้
e จุดจุดจุดและการ e หลอก e หลอกเนี่ยนะฮะ
เออ
กูอุตส่าห์ได้พักแล้วช่วงหนึ่ง e เพื่อนชั่ว
จริงเหรอจริงเหรอ
<laughs> อุตส่าห์ได้พัก เอาหาเรื่องกูเยอะไง
ไม่ใช่พี่ไม่ได้พูดถึงใครทั้งสิ้น
หาเรื่อง ไม่ก็รู้แล้วไง
เป็นกรณีตัวอย่างยกตัวอย่างเบาๆใสๆ
แม่พูดลอยๆไปดูคลิปข่าวของคุณตู่ณัฐธิดาบอกไม่เล่นโซเชียลนะจ๊ะเนี่ยนะฮะคุณณัชชามหากิจสิริบอกว่าดิฉันคนสมุทรปราการค่ะแต่ไม่ได้รักแล้วก็ไม่ได้เลือกมาค่ะเป็นงงแล้วก็แฮชแท็กว่าอีแท็กคุณเบาๆหน่อยฉันจะตากผ้าแสงหาไม่ได้เลยหิวแสงสด
เออกูพูดลอยๆ อ๋อ
ว่าแท็กดูดแสง
โอ้ยเขาว่าแท็กไหนก็ไม่รู้เขาไม่ได้ระบุนามสกุล
ก็เขาพูดแท็กอย่างเดียวนะคนชื่อแท็กมีเป็นร้อยเป็นพัน
เป็นพันเฮียอะไรล่ะเป็นล้าน มีเป็นล้านคน
ตกใจหมดนะ
อืม
ใส่วีนอะไรเนี่ยนะคุณกันกันบอกว่าคนที่ปล่อยข่าวใช่ พิธีกรท่านหนึ่งใช่ไหมครับเห็นพูดในรายการข่าวใส่ไข่
ไม่ทราบค่ะ
ไม่ใช่เนาะไม่ใช่หรอก
ไม่ใช่ ปล่อยข่าวอะไรอ่ะ
ไม่คือนางเนี่ยน่าจะเข้าใจผิดแต่คนที่ปล่อยข่าวจริงที่คนนี้ไงที่แม่บอกอะ
อ๋อเหรอเหรอ
แต่นางเข้าใจผิดก็เลยไม่อ่านชื่อไป
อ๋อ อ๋อ
ไม่ใช่นะคุณกันกันนะฮะ
ไม่ใช่ค่ะ
ไปดูย้อนเอานะจะรู้ว่าใครนะฮะพี่เต๋าก็ใบอยู่นั่นแหละใบไปเยอะหมดแล้วนะฮะคุณมิสบอมบายอาร์สบอกว่าถึงตู่นันทิดาไม่เล่นโซเชียลแต่ลูกน้องไม่รายงานเลยเหรอและเป็นวันจันทร์ที่เขาทำงานกันด้วย
ค่ะ อืมใช่
จริงนะแม่
จริงๆมันต้องมาถึงตั้งแต่กลางคืนแล้วค่ะ
ต้อง
ตีสาม
หูตาต้องกว้างต้องยาว
สมมติว่าระเบิดตีสามใช่ไหม
ใช่กลางดึกเลย
ตีสามหนึ่งนาทีต้องมาถึงแล้ว
เว้ยไวไป ตี 4 ตี 5เหอะ
อ้าวรับรองพี่ตู่คนรักคนไม่ด่าเลยสมัยหน้าเลือกอีก
ตุ้มปุ๊บมาเลยอะ
เออ
มาเลยพังงาดขึ้นมาเลย
ถูกต้อง อยู่หน้าหน่วยดับเพลิงเลย คนรักพี่ตู่สุดฤทธิ์แต่จริงๆแกเป็นคนน่ารักนะพี่ตู่อ่ะเออ
ครับ อ่ะ account นี้บอกว่าอย่าเพิ่งงงเดี๋ยวโง่นะบอกว่าคอมเมนต์มาเลยและอยากจะรู้ว่าแชทลับได้มาจากไหนก็มีหนอนแหละดูออก
อืม อืมอ่าแล้วมึงก็คิดว่าเป็นงูเลยอ่ะก็ต้องเป็นหนอนสิโง่ <laughs> แล้วไงต่อ
นี่ก็ไม่นี่ไม่ว่าเขาได้ไงบอกว่าอย่าเพิ่งงงเดี๋ยวโง่นะชื่อ
อ๋ออ๋อ
account เขา
อ๋อเหรอลูก
อันนี้เดี๋ยวโง่อันนี้โง่ยัง
โง่แล้วก็เป็นหนอนไงลูกเออ
แต่มันมีหนอนสิมันแคปมาเยอะ
มันก็เป็นหนอนสิลูก
กี่หน้านะแม่กี่หน้านะ
21กว่าหน้า
โอ้ย
20กว่าหน้า
โอ้โหแม่อ่านหมดยัง
อ่านหมดแล้ว
เลิศ
เออ
นะฮะ
ค่ะ
อ่ะคุณณัชชาบอกว่าสตูใหญ่ถ่ายตอนตี 3ปะคะที่แม่ว่าเป็นสตูนั้นที่เป็นคลัสเตอร์ใหญ่
ไม่ทราบค่ะ ตีสามบ้านมึงเขาถ่ายทั้งวัน
โอ้ยนี่ค่ะคนนี้น่ารักหน่อยนะคุณเรืองศิลป์บอกว่าสั่งไปแล้วค่ะ 22HY อุ้ยน่ารัก
เออ ขอบคุณมากค่ะคุณเรืองศิลป์ดิฉันบอกเลย390คุณสั่งไป2ขวดเลยเดี๋ยวต่อไปเขาขาย500มันหาไม่ได้แล้วอันนี้เขามาเปิด
รีบสั่ง
ตลาดกับรายการเราเพราะฉะนั้นรีบสั่งไปเยอะๆเลย ของดีจริง
เลียดจริง
รสจริง
อมใช้แล้วพี่เต๋าใช้แล้ว
พี่เต๋าบอกเลยนะว่าทาก่อนนะสมมติคุณมีครีมอยู่แล้วนะคุณทาตัวนี้ไปก่อนเพราะมันเป็นน้ำนะมันเป็นหัวเชื้อนะแล้วคุณเน้นตรงที่คุณอยากจะให้มันใสนะแล้วคุณทาครีมของคุณต่อไปเนี่ย คุณเชื่อไหมว่า ไม่มีอาการแพ้เลย เพราะว่าเขาผ่านอย.ถูกต้องตามกฎหมาย
อืม
ไม่ดีจริงพี่ไม่กล้าพูด
ครับ
ไม่ดีจริงเจ้าของไม่น่าสีชมพูหรอกนะคะอ่ะ
โอเค
เวลาหมดแล้วนะคะ ช่องทางในการรับชม ค่ะ
Big Bear Channel นะครับ YouTube Channel นะครับ ไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันได้นะครับ แล้วก็มีทาง TikTok ด้วยนะฮะ ไปกดไลค์กดหัวใจ คอมเมนต์กันได้เลยนะครับ Big Bear ของเรานะฮะ รวมถึงแฟนเพจ Facebook และ Instagram Big Bear Channel นะจ๊ะ
วันนี้เวลาหมดแล้วเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนนะคะ แล้วก็น้องพยาธิทิพยาต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ
พยาธิ